เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณี ต่อประชาชน อดทน ต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหว ต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตน ให้เป็นประโยชน์ต่อปวงชน ดำรงตน ในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันมิเคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเมาร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต่างซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันมิเคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเมาร้ายเพื่อประชา
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผิดกฎหมาย
โจรผู้ร้าย
ได้เรื่อยมา
เนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลี
เอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชา ดำรงสถาพรชัย
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผิดกฎหมาย
โจรผู้ร้าย
ตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชา รำรงสืบสาพรชัย เกิดมาแล้วต้องตาย
เชิดชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน
ปราบภัยและโผพานให้เข็ดขาม เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้นเราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาใจทั่วกัน ปราบภัยและขอพานให้แข็งขา เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้น ตำรวจไทย
สวัสดีค่ะพบกับดิฉันประวีณมัยบ่ายคล้อยและเวลาของข่าวค่ำทีวีไทยนะคะและนี่คือข่าวของเราคืนนี้ค่ะ
คืออยากให้ ดูแลให้ทั่ว ไม่ใช่ดูแลเฉพาะตำรวจส่วนกลาง ตำรวจในนครบาลตำรวจสอบสวนกลาง ให้ดูแลสามจังหวัดด้วย เพราะเราเหมือนกับลูกเมียน้อยในสามจังหวัด ไม่มีสิทธิพิเศษอะไรเหนือเหนือคนอื่นเลย
ไม่ถึงเดือนหลังจากขอย้ายผู้กำกับบันนังสตาที่รับใช้ชาตินานกว่า สี่สิบ ปี ถูกคนร้ายลอบวางระเบิดเสียชีวิตแล้วขณะกลับจากเยี่ยมชาวบ้านในจังหวัดยะลา หลายฝ่ายร่วมกันเรียกร้องให้คู่ขัดแย้งทางการเมืองหาทางออกโดยสันติวิธี
พูดคุยกับหมอเหวงนะครับ เพื่อที่จะได้มีการทำความซักซ้อมทำความเข้าใจว่า เวลามีกรณีในการที่จะติดต่อประสานงานกัน ติดต่อกันอย่างทางไหนอย่างไรนะครับ
คือท่านโทรมาหาผมนะครับผมดีใจมากเลยนะตอนผมรับโทรศัพท์แต่พอท่านพูดเนี่ยผมเสียใจมากเลยหัวใจหล่นตุ๊บเพราะอะไรแทนที่ท่านจะพูดถึงโต๊ะเจรจานะท่านไปพูดบอกว่า ท่านโทรมาเพื่อดูแลสถานการณ์
กรมสุขภาพจิตและสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทยแนะประชาชนลดเครียดจากปัญหาการเมืองด้วยการบริหารเวลารับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างเหมาะสม วาระประเทศไทยเปิดพื้นที่ฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายขณะที่หลายชุมชนผนึกกำลังเฝ้าระวังความผิดปกติในช่วงการชุมนุม ปากีสถานโชว์แสนยานุภาพทดสอบขีปนาวุธอ้างเตรียมไว้ป้องกันประเทศผู้รุกราน มีเหตุปะทะกันเกิดขึ้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะคะทำให้เจ้าหน้าที่นั้นบาดเจ็บสาหัสสี่นายและมีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งนายซึ่งก็เป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรบันนังสตาที่จังหวัดยะลาค่ะท่านเคยปฏิบัติงานในพื้นที่มานานกว่าสามสิบปีผ่านเหตุปะทะกันมาแล้วนับร้อยครั้งและบาดเจ็บกว่าสิบครั้งนะคะและเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เพิ่งเคยร้องขอความเป็นธรรมกรณีที่ถูกแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจแต่วันนี้ท่านถูกระเบิดและเสียชีวิตระหว่างลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านทั้งที่เหลืออายุการทำงานอีกเพียงปีครึ่งค่ะ
แพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลศูนย์ยะลาช่วยกันนำตัวพันตำรวจเอกสมเพียรเอกสมญาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาและตำรวจอีกสี่นายเข้ารักษาหลังถูกลอบวางระเบิดและซุ่มยิงบริเวณสามแยกบ้านทับช้างตำบลตะเนาะปูเต๊ะขณะลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยเมื่อช่วงบ่ายวันนี้แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตพันตำรวจเอกสมเพียรได้ ชื่อของพันตำรวจเอกสมเพียรเป็นที่รู้จักหลังยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายต่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพราะผิดหวังที่ไม่สามารถย้ายกลับไปยังจังหวัดตรังก่อนเกษียณอายุราชการในเดือนตุลาคมปีหน้า
ตำรวจเราทำงานแบบนี้ใช่ไหม มีผลงานมากมาย แต่ว่า ไม่สามารถพิสูจน์ ความ เป็นตำรวจได้ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นทำที่ทำเป็นแบบอย่างมา สี่สิบ ปีเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์
เรื่องราวของพันตำรวจเอกสมเพียรซึ่งเคยได้รับรางวัลเหรียญรามาธิบดีและตำรวจดีเด่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านบทความที่ชื่อน้ำตาของนักรบในเว็บไซต์สถานีตำรวจภูธรปานาเระจังหวัดปัตตานี ถ่ายทอดความรู้สึกและภารกิจของนายตำรวจคนหนึ่งที่ใช้เวลานานกว่า สี่สิบ ปีปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ยศจ่าสิบตำรวจจนถึงผู้กำกับการสถานีตำรวจเคยผ่านการปะทะกับกลุ่มก่อความไม่สงบและเหตุลอบยิงมาแล้วนับร้อยครั้ง แต่สุดท้ายเขาไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตในบ้านเกิดกับครอบครัวได้ตามที่หวัง
ให้ยกย่องเขาก่อนที่เขาจะตายก็จะได้ภูมิใจว่าเขานี่คือวีรบุรุษ เขาคือคนที่ต่อสู้มาเพื่อบ้านเมืองนี่ได้ผลตอบแทนเราเป็นร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกเนี่ยให้เขาได้ภูมิใจตรงนี้ ไม่ใช่ว่าโอเคเป็นวีรบุรุษนักรบจากแดนใต้ ฝังศพอยู่ ทั้งที่ไม่เคยรบสักนัดหนึ่ง
ค่ะ
ไม่เคยยิงสักนัดไม่เคยฆ่าใครไม่เคยฆ่าโจร
ค่ะ
จะถูกระเบิดตายถูกยิงตายเนี่ย
ปัจจุบันระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยบำเหน็จความชอบสำหรับผู้ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จะบำเหน็จทั้งแบบตัวเงินและตำแหน่งที่สามารถปรับเปลี่ยนโยกย้ายหากถึงเวลาที่เหมาะสมแต่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ยังไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์ปฏิบัติจนทำให้มีเสียงเรียกร้องให้นำระเบียบนี้มาใช้และกำหนดอัตรากำลังพลในการโอนย้าย